ช้างกวาดบ้านนะครับ ช้างกี่ขวบแล้วเนี่ยกวาดบ้านได้อ่ะ ฮะ ช้าง1 ขวบ 2 เดือนครับ ช้างกวาดบ้านได้แล้ว ถือที่โกยด้วยเห็นเปล่า กวาดใต้โต๊ะด้วยเหรอลูกโอ้จำใครมาเนี่ย หืม เอาโกยโกย กวาดแล้วโกยเลย โกยด้วย
ที่แล้วเสื้อผ้าสีมันตกเอาไว้ทำไมมันดูหมองหมอง
โกยด้วยช้างโกยด้วย โกยด้วย อัจฉริยะเด็กนะครับ
อืมบอกว่า
เด็กขวบ 2 เดือนครับ เอากวาดกวาด เหนื่อยไหมตื่นมากวาดแต่เช้าเลย เออ